พี่น้องครับนี่ครับมีโต้ครับมีโต้เฮ้ย โกโก้ วายมาหานี่เว้ย พี่น้องถึกโต้ครับพี่ตึกถึกโต้ครับพี่น้อง นี่ครับนี่ครับ ใส่นี่ครับใส่นี่ครับโอ้หมานครับผมหมานครับผม นี่ครับได้แล้วครับพี่น้อง เฮ้ย เออ สี
กูแม่งเลยล่ะ เนี่ย
นี่พี่น้อง ขั้นแรกแหกมันให้จันตุย เสิร์ฟเสิร์ฟเบิ้งซะก่อนครับ รูปๆดีๆเออนั่นละ เออ นั่นละ กบหรืองูเนาะจะมากินเอาพอแล้ว ประมาณนี้
เอ้ามันคือติด
เสียมันย่อนๆลงดิ
นี่
เฮ้ยมันสูง
นี่เลยวะ โอ้ให้มันลอยนี่ให้มันลอยนี่
ให้มันลงพื้นเลย
ลอยที่เขา มันแดกแท้ละ
เป็นแบบไหนแบบ
เอ๊
เออพี่น้องมั้งครับนี่สูตรเด็ดเด้นี่ นี่
กบบ่มีเดี๋ยวเบิ่งกบบ่มี
ฮะ
กบบ่มี
โอ้เขาต้องใส่สี่ให้มันเต้นกินมันเถอะ ก่อนมันจะสวบปั๊บเลยนั่นบ่นี่ ไป ไปล้างไหม สวัสดีพี่น้องครับผม มาครับพี่น้องครับพามายามเบ็ดครับผมเบ็ดกบครับ โอ้ลูกสมุนมาหลายแต่ครับนี่ ไปโกโก้ไป ฮะ พี่น้อง มาหลุนกันพี่น้องสิถือโต้วะครับ ใส่ในหน้าเขาครับผม อืมพี่น้องครับนี่ครับมีโตครับมีโตเฮ้ย โกโก้ วายมาหานี่เว้ย พี่น้องถึกโตครับพี่ตึกถึกโตครับพี่น้อง นี่ครับนี่ครับ ใส่นี่ครับใส่นี่ครับโอ้ หมานครับผมหมานครับผม นี่ครับได้แล้วครับพี่น้อง เฮ้ย อย่าไปเล่นกบ บักโกโก้ ไปพี่ โอ้ยเนาะ สมุนดื้อครับพี่น้องครับผม เห็นกบเต้นใช่ครับโอ้ยเนาะ อยู่นี่อยู่นี่เข้าไป โกโก้กาแฟครับนี่ นะพี่น้องครับเดี๋ยวปลดก่อนปลดก่อนพี่น้องปลดก่อน โอ้มันครับพี่น้องครับผม นึกว่าสิบ่มีเลยครับพี่น้อง โอ้ย นี่เสยครับ เฮ้ยจะเผาไป โอ้สมุนนี่เว้ย เฮ้ยพี่น้อง ช็อตเด็ดครับช็อตเด็ดครับช็อตเด็ดครับ นกยังนี่พี่น้อง โอ้ยพี่น้องได้การครับนี่ ใจไปกบเลยนกครับ กบวะ มาหนุนกันพี่น้องล้างนี่ ล้างนี่บ่ถือครับ ล้างนี่บ่ถือครับพี่น้อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ไปเล่นกบเด้อ เฮ้ย สมุนมาบ่ไหวเลยพี่น้องเอ้ย พอกบเต้นดงเด้งดงเด้ง บ่ได้เด้ ทางนี้พี่น้องโอ้ทางนี้มีโต้พี่น้องทางนี้มีโต้พี่น้อง ทางนี้ได้ครับพี่น้องทางนี้ได้ครับ นี่พี่น้องนี่ โอ้ใส่กำลังงามครับ สิว่าใหญ่ก็เขียดครับ ซ้ำนั่นแหละพี่น้อง <laughs> ประมาณนั้นแหละครับ เออเขาทาอยู่พี่น้องเขาทาอยู่ ใช่แล้ว เออ นี่พี่น้องนี่ พบหน้าครับ ใส่งามอยู่นี่ เฮ้ยนั่นเลย โอ้มัน กินแบบได้พี่น้องเบิ้ง เห็นไหม กินปากได้ไปกอดขาครับ เฮ้ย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  อย่าบอกยากเด้อ อย่าบอกยากเด้อมาอ่านเด้อ เฮ้ยน้องน้อง กบตื่นเบิดเร็ว กินยังเย็นนี่ กัดหญ้าโอ้ ตรงนั้นนี่พี่น้อง นั่นนี่บ่ถือนั่นนี่บ่ถือ นั่งนี่บ่ตอดครับ อ่าครับพี่น้องครับผมตอนนี้ย่ามครบแล้วครับ ใส่เบ็ดครบไว้ในคันแท่หน้าพี่น้อง สิบหลังครับ ผลงานเนาะพี่น้อง สองโต้ครับ เดี๋ยวครบสองโต้พี่น้อง <laughs> ขอทาอยู่ปัญญังแหละครับ โอ้ออกให้พี่น้องเบิ้งครับ สองโต้ครับ พี่น้องนี่ ครับ ตัวใหญ่กับตัวน้อยเนาะ มีของแถมพี่น้องของแถม นกตัวหนึ่งพี่น้องนกตัวหนึ่ง <laughs> จักนกเอียงนก เจ้าบ่นี่นี่เป็นนกเจ้าครับ เจ้าอะไรนี่ ครับกบครับ ครับพี่น้องครับ ขอบคุณที่เขามารับชมด้วยพี่น้องเด้อคลิปนี้ ใช้เบ็ดกบครับตามกระแทหน้าครับ ขอบคุณในไลน์ครับผม ฝากกดไลค์ กด subscribe น้ำด้วยครับเด้อพี่น้อง ครับ สวัสดีครับผม